คำว่าทำงานจากบ้านนะครับในภาษาเขมรแปลว่าอะไรครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel เรียนภาษาเขมรนะครับวันนี้เรามาเรียนภาษาเขมรจากข่าวกันนะครับ បាទសួស្តីសូមស្វាគមន៍វិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទជាមួយនឹង Channel រៀនភាសាខ្មែរទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានពាក្យបាទលើកយកមកចែករំលែកបងប្អូនដែលចាប់អារម្មណ៍រៀនភាសាខ្មែរបាទ โอเคครับสำหรับคนที่ผู้ที่สนใจเรียนภาษาเขมรนะครับก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเค แล้วก็คำศัพท์ที่เราเอามาเรียนกันนะครับก็คือคำนี้นะครับ ពាក្យនេះបាទออกเสียงว่าធ្វើការពីផ្ទះបាទធ្វើការពីផ្ទះก็แปลว่าทำงานจากที่บ้านหรือก็ work from home បាទ work from home เนื่องจากว่ามีการระบาดนะครับมีการระบาด ไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นก็หลายๆบริษัทนะครับให้พนักงานทำงานจากที่บ้านนะครับ ภาษาเขมรภาษาเขมรก็พูดว่าធ្វើការពីផ្ទះបាទធ្វើការពីផ្ទះเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับใน หนังสือพิมพ์ต่างๆเขาเขียนว่าอย่างไรบ้างนะครับ โอเคลองมาดูกันนะครับ อันนี้เราเอามาจากหนังสือพิมพ์กัมพูเชียថ្មីបាទกัมพูเชียថ្មីก็ผ่านหัวข้อว่า นี่เขาพูดถึงนะครับพูดถึงหลักการที่ ทำงานจากที่บ้านให้มีประสิทธิภาพก็คือ បួនគោលការណ៍ធ្វើការពីផ្ទះឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពដូចទៅកន្លែងបាទបួនគោលការណ៍ធ្វើការពីផ្ទះឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពដូចទៅកន្លែង ก็บอกว่ามีสี่หลักการนะครับสี่หลักการทำงานจากที่บ้าน ทำงานจากที่บ้าน ให้มีประสิทธิภาพ ดังไปที่ทำงานฮะหรือก็เช่นไปที่ออฟฟิศอะไรฮะโดยទៅកន្លែង ดังที่ไปสถานที่ทำงานจริงๆนะครับก็มีสี่หลักการนะฮะตามหนังสือพิมพ์นี้ បាទមានបួនគោលការណ៍ធ្វើការពីផ្ទះឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពអូខេមានបួនគោលការណ៍បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលធ្វើការពីផ្ទះបាទដែលធ្វើការពីផ្ទះយើងមកមើលថាតើបួនគោលការណ៍ហ្នឹងមានអ្វីខ្លះបាទสี่หลักการนะครับที่ทำงานจากที่บ้านให้มีประสิทธิภาพก็คือว่าอันแรกนะครับหลักการแรก គោលការណ៍ទីមួយបាទរក្សាទំនាក់ទំនងល្អជាមួយក្រុមការងារបាទ រក្សាទំនាក់ទំនងល្អก็คือ keep keep good relationship ก็หมายถึงการทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีฮะรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ต่อทีมงานฮะជាមួយក្រុមការងារคือก็กับทีมงานฮะក្រុមការងារក្រុមការងារนี่ก็คือทีมงานបាទทีมงาน រក្សាទំនាក់ទំនងល្អก็ ยังคงความสัมพันธ์ที่ดีฮะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมงานกับที่ทำงาน โอเคอันที่สองបាទនេះក៏យើងត្រូវព្យាយាមอันแรกก็คือយើងត្រូវព្យាយាមទំនាក់ទំនង ឬក៏តាក់ទងឲ្យបានល្អជាមួយក្រុមការងារដែលយើងធ្វើការរួមគ្នាបាទอันที่สองก็คือរៀបចំពេលវេលាសម្រាកខ្លះอันที่สองก็เราต้องแบ่งเวลาរៀបចំนี่ต้องแบ่งเวลาแบ่งเวลาอะไรฮะแบ่งเวลาพักแบ่งเวลาសម្រាកแบ่งเวลาพักบ้างก็แม้ว่าจะอยู่บ้านแต่ว่าเราไม่ได้ทำงานทั้งหมดนะฮะไม่ได้ทำงานตลอดหรือว่าไม่ได้หยุด <laughs> หรือសម្រាកไม่ได้พักไม่ได้นอนตลอดอะไรอย่างนี้ฮะก็រៀបចំពេលវេលាសម្រាកខ្លះធ្វើការខ្លះបានทำงานบ้างอะไรอย่างนี้นะครับอันที่สามฮะគោលការណ៍ទីបីបាទหลักการที่สามก็คือว่าរៀបចំកិច្ចការងារឬតួនាទីឲ្យបានច្បាស់លាស់បាទរៀបចំកិច្ចការងារก็คือเราแบ่งงานให้ชัดเจนฮะแบ่งงานหรือก็หน้าที่ฮะតួនាទីឲ្យបានច្បាស់លាស់ច្បាស់លាស់ก็คือชัดเจนนะครับก็คือต้องมีงานหรือก็หน้าที่ที่เรารับผิดชอบให้ชัดเจนนะครับอันที่สี่ก็គ្រប់គ្រងអារម្មណ៍อันที่เราอยู่ที่บ้านนะครับมันมีหลายๆอย่างฮะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มาสามารถ distract หรือก็มารบกวนรบกวนความอารมณ์การทำงานหรือว่าอย่างเช่นเราเล่นโทรศัพท์มาดูนี่ดูโน่นก็อาจจะอารมณ์ที่พาไปนะครับสามารถไม่สามารถทำให้เราโฟกัสกับงานที่ทำได้ดีอะไรอย่างนี้ฮะคือគ្រប់គ្រងអារម្មណ៍យើងអាចហើយម្យ៉ាងទៀតយើងអាចមានន័យទាក់ទងនឹងការធ្វើសមាធិសមាធិក៏ជាវិធីមួយสามารถควบคุมควบคุมอารมณ์គ្រប់គ្រងអារម្មណ៍ก็คือควบคุมอารมณ์นะครับควบคุมความรู้สึกควบคุมอารมณ์จิตใจเราให้ให้ดีนะครับให้ดีให้โฟกัสที่งานอะไรอย่างนี้นะครับก็មានបួនគោលការណ៍ធ្វើការពីផ្ទះឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពបាទនេះអូខេសម្រាប់បងប្អូនนะครับដែលបងប្អូនណាដែលធ្វើការពីផ្ទះកុំភ្លេចយកគោលការណ៍ទាំងបួននេះទៅអនុវត្តបាទសង្ឃឹមថានឹងមានប្រសិទ្ធភាពโอเคเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เอามาจากหนังสือพิมพ์ថ្មីថ្មីបាទพาดหัวข่าวว่า Twitter បាទឲ្យបុគ្គលិកធ្វើការពីផ្ទះដើម្បីបន្ថយការរាលដាល កូវីដដប់ប្រាំបួន ก็คือว่าพนักงานบริษัท Twitter นะครับบริษัทโซเชียลมีเดียฮะ Twitter ให้พนักงานบุคลิกนี่ก็คือพนักงานนะฮะทำงานจากที่บ้านนะครับធ្វើការពីផ្ទះเพื่ออะไรฮะเพื่อกัดเพื่อបន្ថយការរាលដាល โควิด สิบเก้า ก็คือเพื่อลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับโอเคคำศัพท์วันนี้เราเรียนคำว่าធ្វើការពីផ្ទះนั่นคือជាវលីធ្វើការពីផ្ទះជា phrase បាទធ្វើការពីផ្ទះแปลว่าทำงานจากที่บ้านนะครับก็เป็นคำศัพท์ใหม่ๆนะครับในช่วง สมัยนี้ฮะในช่วงที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า นะครับก็หวังว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้ภาษาเขมรนะครับสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ